ก้อยขมต้มแซ่บพี่น้องมื้อนี้เมนูก้อยก้อยพี่น้องก้อยก้อยขมพี่น้อง ก้อยก้อยพี่น้องยกให้เบิ่งได้พุ่นน่ะ โอ้ก้อยเรียก สุดยอดดีพี่น้องขมแท้พี่น้อง ขมอีกแล้วพี่น้อง ขมแล้วขมตายบ่ได้พี่น้องไป ต้มกับพอดีพอดีพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องบ้านเฮาสู่หวังสู่บอนครับพี่น้องมื้อนี้หนุ่มกอล์ฟ พาแซ่บพามาหาเก็บผักพี่น้องเก็บผักไปไป ไปกินกับหยังบ่ติพี่น้องเก็บผักไปกินกับก้อยขมก้อยขมต้มแซ่บพี่น้องมึงผักอันนี้เก็บผักแข้งพี่น้องเอาประมาณนึงพี่น้อง เดี๋ยวไปเก็บอันอื่นต่อพี่น้อง เก็บหอมพี่น้องเอาหอมนี่ละกินกับพี่น้องโอ้ยหอมกำลังงามงามพี่น้องเมืองสวน ปลูกเองพี่น้อง บ่มีสารพิษพี่น้องอันนี้ปลูกเอง โอ้ยหัวหอมเลย เอาเดี๋ยวบ่เคลียร์ต่อพี่น้อง เอาพี่น้อง เก็บถ้ามีตอนเดียวเอาไปล้างครับพี่น้องเดี๋ยวเอามา มาแซ่บน้ำกันพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีอีกรอบครับพี่น้องเมื่อกี้เข้าไป เก็บเอาผักมากินกับ ก้อยก้อยขมพี่น้องก้อยขมต้มแซ่บพี่น้องมื้อนี้ เมนูก้อยก้อยพี่น้องก้อยก้อยขมพี่น้อง ก้อยก้อยพี่น้องยกให้เบิ่งได้พุ่นน่ะ โอ้ก้อยเรียก สดเลยพี่น้องเอา แล้วก็ต้มพี่น้อง ต้มมันฮ้อนเลยพี่น้องกินตอนฮ้อนเด้อกิน ตอนเย็นเป็นไข่พี่น้องต้ม คัน มันมันหลายเอาผักกันหลากหลายหลายอย่างครับผักนี่เก็บสดๆจากสวนเลยพี่น้อง ปลูกเองบ่มีสารเคมีพี่น้อง ปลูกเองอันนี้ก็ ใบบัวบกบ่ครับผมจำใบบัวบกหอม บักเขือบักแข้งพี่น้องผัก ขาวครับพี่น้อง นี่หลายอย่างบักพริกที่ได้บักพริกปลูกเองนี่ เผ็ดแท้พี่น้องเผ็ดแท้อันนี้หน้าเราปลูกกำลังงามกำลังงามหอมมากับบรรยากาศ อยู่ทงอยู่ทาพี่น้องอยู่ไฮอยู่หน้าพี่น้องบรรยากาศแดดร้อนๆร้อนเลยพี่น้องมามาจัด ก้อยน้ำกันได้พี่น้องหาข้าวปลามากินน้ำกันพี่น้องมาเอากับนี่น้อยนึงมาพี่น้อง โอ้ยขอสดต้มมันร้อนๆเนี่ยลงคอลงคอลงคอมาพี่น้อง โอ้ <coughs> เป็นทวนเลยพี่น้อง เอา ก้อยนะพี่น้อง อืม ก้อยก้อยก้อยพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องขมแท้พี่น้อง ขมอีกแล้วพี่น้อง ขมละขมตายบ่ได้พี่น้องไป ต้มกับพอดีพอดีพี่น้อง อากาศจะชง บกงามงามพี่น้อง เป็นเพิ่นกินเนาะพี่น้องผมก็บ่ค่อยกินไหมดอก รอบเมือง ใบบัวบก วันใบบัวบกแหละครับผมจำบ่ผิด เอากันเหนียวติดมือ โอ้คุยต่อพี่น้อง แต่โควิดมันนี่บ่ได้ไปกินบุญนะพี่น้องบ่ได้ไปกินนั่น บุญนั่น มหาชาติบุญพระเวทพี่น้องปี ช่วงนี้แหละพี่น้อง ช่วงไปกินบุญ ไปพี่น้องมีพี่น้องบ้านไหนก็กิน บุญพี่น้อง เอาบุญ กินข้าวต้มกินขนมกินลาบงัว แล้วก็ฟังเราการ เบิ่งหมอลำพี่น้อง พริกปลูกเองไงเป็นตาได้พี่น้องเผ็ดคัก ก็สิเบิดพี่น้องบ่เบิดอีหลีพี่น้อง เพิ่นว่าเนาะกินในทำอิ่มแล้วพี่น้องกินไล่กัน กินไล่กันทรมานพี่น้อง กินไล่กันแน่นอยู่ยากพี่น้อง ซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง คลิป ก้อยขม ต้มแซ่บพี่น้อง จานพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ เอาซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง กล่าวคำว่า สวัสดีดัสสวัสดี ครับผม